สวัสดีครับแจ๊คพากินพาเที่ยวครับ มื้อนี้พามากินชาบูครับ เส้นเย่ครับ เน้นเนื้อมันครับ บ่มีผัก ไม่มีผักเลยครับ ผักราคาถูกเราต้องเน้นของแพงก่อนครับ เอาแบบเน้นให้คุ้มก่อนเน้นของแพงครับ มาดูกันครับ เต็มโต๊ะครับไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า ใช้เวลา2 ชั่วโมงครับ กินหมดแล้วไปเอาใหม่ได้ครับ2 ชั่วโมง ชาบู เซนเย่ ไต้หวันเซนเย่ชาบูเซนเย่ไต้หวัน รอน้ำเดือดก่อนครับ
嗯。
ใจเย็น
啊，要吃一堆这个晚上会怎样啊？ <laughs>
หอมคือผักกระแยง มองโก น้ำซุปมองโกครับใครอยากกินนี่สั่งเบิ่งเลยครับมองโก คล้ายๆผักกระแยงครับ ผักขะแยงภาษาไทยคืออย่างวะ ขะแยง กิน
嗯，
น้ำยังไม่เดือดเลย เล็กเต็มที่แล้ว หอม น้ำจิ้ม น้ำซุปหอมครับ สุดยอด น้ำยังไม่เดือด เขาบอกลวกหมูอย่าลวกนานครับมันเหนียวต้อง
我还下去了啦。
เนี่ย ไม่โยนหาใช่อ่ะ
啊，你自己说要肉一堆，
เอาซื้อโล่เหรอยัดเด็กได้ที่หนา ที่หนาใช่
<laughs> 你等下再去拿菜。
ครับ จานนี้จะกินหมดหรือเปล่าครับ2 จานครับ
等一下了。
เต็มแล้ว ชาบูต้องใจเย็นๆครับกินใจร้อนเดี๋ยวลูกสูบติด <laughs> เดี๋ยวลูกสูบติดกินต่อไม่ได้งานเข้าเลยครับต้องใจเย็นๆครับพี่
对哦，你要玩吗？我要玩装太Q。
ข้าง อันนี้คืออย่าง อันนี้คือเม็ดอย่าง เม็ดอะไรครับ
เกากี้ เกากี้
เกากี้
เนื้อปลากินนางปลา2 กิโลก็แล้วกุ้งก็
กินเนื้อกินกุ้งกินอาหารทะเลคุ้มครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็ไปปวดขา
แล้วพรุ่งนี้โรคเกาต์ถามหาเลย
แดกก็ให้เกาเลยถามหา
แดก กินให้โรคเกาต์ถามหาเลยครับ ไปแล้ว
รอ
ยัดลงเลยครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวกุ้ง โอเคครับ
เดี๋ยวกู โอเครอเดี๋ยว
รอบแรกหมดไปแล้วครับรอบแรก ครับ ไปนะครับ
นี่เราต้องจุ่มไข่ ครับผมให้เรากินกันทีจุ่มไข่
ไม่โดนปรับเหมือนเมืองไทยนะครับ กินบ่เบิด แช่ไว้ในหม้อเอา
แรงปลาไหมเอา
那个先吃，
เอาเรียนเรื่องอะไรดี
แต่
有啊，
ปกติข่อยเน้นกุ้ง
下面呢，这一件。
เดี๋ยวกุ้งรอรอบหลังครับจานเต็มก่อน จานเต็ม เดี๋ยวรอรอบหลัง
ถ่ายได้กะละมังเลยครับนะครับ
มาไกลไล่จุ่มมาขึ้นเลยเด้ ไล่ว่าโอ้ยายจุ่มโดน เก่าแล้วเกี่ยวก็ได้เลย เนื้อครับ เนื้อแพะกับเนื้อหมู ว่า
มีอะไรพี่ว่า
好吃啊！
ว่า แบบเต็มคำแบบสุดยอด
哎呀，把那个酱料当完。
ครับ
对啊，快了，
เต็มคำอย่างเงี้ย
刚刚就在下毛毛雨了。哎，等一下会不会下很大？哎，等一下吃饱用跑的回去啊， <laughs> 运动一下。好，等一下走回去不知道多久。
ยอด
<laughs>
คำครับ
นี่ก็แหมอยากดังนี่อยากจะ
เบิ่งดู
那个汤上面都是肉的那个。
คำใหญ่ๆครับคำใหญ่ๆครับ สะใจ
ได้แล้วแล้ว
关小一点啊。
สุดยอด นี่ครับ
你要喝饮料？要喝吗？你不要整锅拿起来给他看。
เรียกอะไร เฮ้อลิงเลี้ยวหันค่อยเป่า
那就慢慢喝啊，吃一口喝一口。 <laughs> 喝酒比较快饱，喝饮料还好。
เจอพริกเข้าไป มักเลย ทำแซ่บๆครับ ผู้ใดบ่มักน้ำจิ้มนี่ ตำมาเองก็ได้นะครับ ตำมาเองครับน้ำจิ้มตำไม่ได้ครับ จานลบนี่ก็ได้
要先夹吗？牛肉要不要先夹？
考一下。
干嘛？你那个不会辣哦，不然一直咳。
มากเลย
他拿辣的辣椒，
你还拿那么辣的干嘛？
ฮันล่าด้วยฮันล่า
那个是不辣，那个是辣。
我不要辣的，谁要你要吃那么辣？
กะหรี่ฮันล่า ฮันล่าคือเผ็ดๆนะครับ เอาแบบเผ็ดๆเลย
你把整锅辣椒拿来放旁边用。
บอกว่าหมดไปแล้วนะครับชุดหนึ่ง เหลือชุดสอง
那两个
ครับรอบสอง นี่จานที่สองครับรอบที่สอง
你要
ยกที่สองครับ
接着你要牛肉，
不行，
不要去看一下，看一下有没有。
如果有办法来，
ใส่ไปหมดเลย
有。
ใส่หมดเลย
不这样，
ฮะ
那过啊。
ผักบ้างครับ เดี๋ยวเด็กๆต้องเป็นเยี่ยงอย่างไม่กินผัก เราต้องกินผักบ้าง ผักบ้างครับผมกินเต็มเนื้อครับคาร์บอนหนังปลา หนังปลาว่างครับ หนังแก นี่กินหนังแกยุ่งได้หนังแกเดี๋ยวว่าหนังแกกับนี่ครับ
ร้านนี้
อีกร้านหนึ่งเดี๋ยวพาไปกินหนังแกอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ผมเดี๋ยวพาไปกินแก่ย่างหนังแก่เลย ว่าแก่ไต้หวันเป็นยังไง ครับ รอเดือนกันครับ
ก็ไม่มา
นี่ไก่ครับนี่ไก่ ไก่พากินอย่างเดียวก็อ้วนแล้วครับ เอาไก่กำลังตัวอยู่ครับไก่กินกุ้ง
2 กิโลแล้ว เอาละในร้านน้ำติ๊ก
เข้าร้านไหนก็ปิดร้านเลย เข้าไปร้านเนื้อแพะเช็คอีกร้านแล้ว สองร้านสองร้าน บอกเจอหน้าสองสามคนนี้แบบไปร้านเจ๊งครับ เจ๊งสองร้านแล้วครับ บอกกินจนคุ้มจริงๆนะ ครับยกสองน้ำจิ้มก็ใกล้จะหมดแล้วครับแล้วจะไปทำน้ำจิ้มใหม่
嗯。
ยกสองยกสองยังยกไม่หมดครับยังเหลืออยู่ เนื้อนุ่มครับเนื้อสด เป็นเนื้อ ส่วนมากผมจะเน้นเนื้อแพะ เนื้อแพะ เนื้อแพะ ไต้หวันบอกยางโลก คนลาวบอกเนื้อแบ้เนื้อแบ้
你要汤吗？
ฮะ เปรี้ยวหวานไหนอยู่
ไปดิ
มาอีกแล้วครับหนึ่งถาด ไม่ต้องเรียกจานนะเรียกถาด <laughs> จานใหญ่จริงๆเต็มเลย
我不要。
这是那个
你要不要？
不要不要，
味噌，
是别当我一颗蛋。
这个不一样哎。
一颗蛋，一样，这边
สุดยอดครับ ครับหลักฐานครับ
กินจนช้างล้มหมด
หลังจากใช้เวลากินไป <laughs> ชั่วโมงกับ 40 นาทีครับ ชั่วโมงหนึ่งกับอีก40 นาที ครับ
มาสร้าง
เนื้อหมด ไป
น้ำหนัก
สามคนนี่เบิดไป
ไปชั่งน้ำหนักก่อนนะแล้วก็ไปชั่ง
6ของข่อย3-4 จาน เจ้าเสื่อม4 จานเนื้อหมดประมาณเกือบ10 จานครับ
กุ้งประมาณ200
กุ้งอีก2 จานใหญ่ครับ นี่ครับ ถือว่าโอ้โห กิน เขาไม่อยากให้เข้าร้านเลยครับ อย่าจำหน้าพวกผมไว้นะครับร้านไหน <laughs> ต่างๆครับหลังจากใช้เวลาไปกิน ใกล้อิ่มแล้วครับ อิ่มหมดแล้ว หมดไปเยอะครับดูรอบๆร้าน ก็ ใกล้จะได้เวลากลับแล้วครับหมด ใกล้จะหมดเวลา จังใดก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกิน เนื้อแขเนื้อแพะ ร้านเนื้อแพะ ว่าจีไปตะลุยร้านเขาครับว่าจีเบิด <laughs> ว่าเขาจะให้เขาร้านบ่ <laughs> ว่าไปกินร้านไหนแบบ เก่งตามๆกัน ครับ จังใดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องแจ๊คพากินพาเที่ยว จังใดว่าคลิปหน้าจะพาไปกินหยัง จะพาไปเที่ยวไส ในไต้หวันอีกหลายๆที่ครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หน่อยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ